สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ทาง Facebook และเพจรถแมคโครบังคับนะครับ วันนี้ผมร้าน APK- RC Thailand มารีวิวรถแมคโครบังคับอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นโมเดล cat สามสามหก อี เอช นะครับ คันนี้เป็นงานที่ออเดอร์จากประเทศฝรั่งเศสนะครับกำลังจะเตรียม packing ส่งลูกค้าในวันนี้นะครับ ก่อนส่งนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมรีวิวส่งให้ทางกับ ลูกค้า นะครับ ก็ตัวนี้เป็น งาน Custom Made นะครับ จากลูกค้าคือลูกค้าเป็นคนเลือกสเปค เลือกสี แล้วก็เลือกอุปกรณ์ ชุดไฟ ชุดรีโมทนะครับ ชุดบูมปรับองศา ชุด control valve นะครับ เป็น Extra Valve นะครับ Extra Valve ก็คือ อ มี Control Valve เพิ่มขึ้นจาก Main Valve นะครับ เป็น Control Valve สำหรับ ลายหัว Copper ลายเสริมนะครับ ตัวลายหัว Copper เนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้จริง คือเราเตรียม ไปให้กับทางลูกค้านะครับ แต่ว่าไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมพวกหัวคีบหัวอะไรให้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็โอเค มาดูตัวรถกันนะครับ ตัวรถเป็นสีขาว สีขาวตัดกับสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นสีที่ลูกค้าเลือกเองนะครับ ลูกค้าบอกว่า เขาไม่ชอบสีเหลือง แต่ก็มีสีเหลืองติดไปด้วยนะครับ นิดนึง ตรงสติกเกอร์นะครับ ก็ลูกค้า request มานะครับ ขอเป็นสีขาว กับสีเทา นะเราก็ทำการ จัดสีให้เทียบเบอร์ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูก่อนว่าสีถูกใจไหมโอเคไหมนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มลงมือทำตัวสีเทาเนี่ยเป็นเทา เทาทั้งช่วงล่างทั้งทั้งหมดเลยนะครับ คือลูกค้าขอทั้งหมดเลยว่าไอ้ส่วนของสีดำสีเดิมที่เป็นสีดำเนี่ยขอให้เปลี่ยนเป็นสีเทาให้หมดเลยนะครับ ทั้ง sprocket ตัว เฟรมตัว หัวเก๋ง ตัว cover อุปกรณ์ที่ของเดิมเคยพ่นสีดำนะครับ ก็จะ พ่นเป็นสีเทาทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ชุดไฟใช้ของดีทั้งหมดเลยนะครับ เป็น เค ที เจ็ดสองห้า เอ็ม จี แล้วก็ตัว ตัว ตัววาล์วเสริมก็เป็น เค ที สองหนึ่งห้า เอ็ม จี นะครับ ตัวรีโมทคอนโทรลเป็น เอฟ อาร์ Sky เอ็กซ์ เก้า ดี Plus สองพันสิบ เก้า นะครับ หน้ากากสีเงิน จริงๆคันนี้ผมทำ ใบเสนอราคาไปผิดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือ อ่าเราก็ ทำตามสเปคที่คุยกันนะครับ ใบเสนอราคาผิดก็ช่างมัน นะครับ มีชุดปลดบุ้งกี นะครับ ชุดปลดบุ้งกีด้วยระบบไฮดรอลิก ตัวรถรุ่นใหม่นะครับ ตัวสายเนี่ยก็จะอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสายไฮดรอลิก ที่ทนแรงดันได้ สูงนะครับ เป็นสายแบบย้ำหัวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือย้ำหัว นะครับ มีไฟส่องสว่าง มี ไซเรน มีชุด แต่ง ห้องคนขับนะครับ มีหน้าจอ แอล อี ดี บอก แรงดันแบตเตอรี่ บอก ปริมาณแบต บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ปริมาณแบต แล้วก็บอก อุณหภูมิของปั๊ม คือจริงๆมันจะมีเซ็นเซอร์จากชุดบอร์ด control ตัวนี้นะครับ ต่อไป ที่ thermocouple เราก็สามารถเอา thermocouple ที่ออกจากบอร์ดในชุดห้อง ชุดแต่งตรงเนี้ยไปติดตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะวัดอุณหภูมิของมัน แต่ของผมเนี่ยก็ไปติดตั้งอยู่บริเวณหัวปั๊ม หัวปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็ ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับคันนี้เพราะลูกค้าค่อนข้างเน้นมาก ตัว ประตูนะครับ การแปะอะคริลิกของเรานะครับ ก็จะแปะอย่างนี้เลยนะครับ ตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวหัวเก๋งนะครับ เป็นอะคริลิกใสๆเลยนะครับ คือเราตัดด้วยเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะลดริ้วรอยเรื่องรอยขีดข่วน เวลาเราตัดด้วยมือหรือใช้หินเจียเจียอะไรพวกนี้นะครับ เรามันก็จะมีรอยขีดข่วนบ้าง แต่อันนี้ก็จะใสปิ๊งๆเลยนะครับ แปะเข้าไปนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ก็คือแปะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีคราบกาว ไม่ได้ใช้กาวร้อนนะครับ เป็นเทคนิคการแปะอะคริลิกของเราเอง นะครับ ไม่มีรอยกาวร้อนขาวๆ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวแผ่นแผ่นหน้านะครับ สังเกตดูการติดตั้งแผ่นอะคริลิก นะครับ คือเราก็พยายามเก็บรายละเอียดงานให้มัน สมราคารถนะครับ บางท่าน อาจจะมองว่า รถมันมีราคาสูง รถมันแพงนะครับ ก็คือ คุณภาพก็ตามราคานะครับ เรา พยายามเก็บรายละเอียดทุกจุดเล็กๆน้อยๆ นะครับ พยายามทำให้มันเรียบร้อยให้มันดีที่สุดให้ถูกใจลูกค้าให้สมกับเงินที่เขาจ่ายเรามานะครับ อ่าอีกจุดหนึ่งลืมบอกว่าประตูนะครับก็จะมีแม่เหล็กล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นไปเนี่ยประตูมันก็จะไม่เปิดเอง นะครับ มีแม่เหล็กล็อก การติดตั้งแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กก็อยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งแม่เหล็กเรียบๆสวยๆนะครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะมีแม่เหล็กอีกก้อนหนึ่งนะครับ แม่เหล็กจะอยู่ในนี้นะครับ มีแม่เหล็กอยู่ในนี้ ตัวช่วงล่างก็เป็นช่วงล่างตัวใหม่นะครับ เสียงเดิน ความเร็วในการเดินเพิ่มขึ้นนะครับ เดินเร็วขึ้นแล้วก็เสียงเงียบลงนะครับ ตัว carrier carrier ก็เป็น carrier รถใหม่นะครับ ก็ปรับแต่งเรื่องรายละเอียดเพิ่ม ใส่ลายใส่ลวดลายตรงฝา carrier อีกเล็กน้อยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันนะครับ test รถให้ดูกัน ครับ มาถึงวิธีการเริ่มต้นเล่นนะครับ วิธีการเปิดเล่นรถเนี่ย ผมบอก step ย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้เราเปิดรีโมทก่อน แล้วก็เปิดรถนะครับ เปิดสวิตช์ที่ตัวรถ วิธีการปิด ให้เราปิดที่ตัวรถก่อน แล้วก็ปิดรีโมทนะครับ โอเค มาดูกันนะครับ รีโมทรุ่นนี้นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้ ก็จะมีสัญลักษณ์ OpenTX ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมแนะนำวิธีการเล่นของรีโมทตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเซตมาให้มันให้มันเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตัวรีโมทนะครับจะมี stick สองตัวด้านขวากับด้านซ้าย ตัวนี้ใช้ control บูมขึ้น บูมลงนะครับ บุ้งกี่เข้า บุ้งกี่ออก สวิงขวา สวิงซ้าย arm เข้า arm ออกนะครับ ตรงนี้มี volume เอส หนึ่ง ตรงนี้นะครับ volume เอส หนึ่ง เอาไว้เป็นปั๊มเลเวลนะครับ ปกติก็จะหมุนปิดไว้ตลอดเวลานะครับสวิตช์ A ใช้สำหรับการปลดบุ้งกี่สวิตช์ A เราก็ทำการ modify สวิตช์ตัวนี้ใหม่นะครับ ให้มันดีดกลับ center นะครับ ใช้ในการปลดบุ้งกี่สวิตช์ตัวสวิตช์ C ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันสวิตช์สำหรับการปรับบูม การปรับบูมตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันสวิตช์สำหรับการปรับบูม วิธีการเริ่มต้นเล่นเลยนะครับ กดปุ่มสวิตช์ power ค้างไว้นะครับ จากนั้นเปิดสวิตช์ที่ตัวรถ ก็จะมีเสียง sound beep ขึ้นมาหลายเสียงเลยนะครับ เพราะว่ามันมี อี เอส ซี หลายตัว ก็จะมี อี เอส ซี หลักๆ อยู่ตัวหนึ่งของปั๊มนะครับ ปกติที่ตัวรถแล้วนะครับ ก็ให้มาเช็คที่รีโมทนะครับให้หมุนสวิตช์ เอส หนึ่ง ทวนเข็มนาฬิกาให้สุดนะครับ จากนั้นเช็คสวิตช์ เอส ดี สวิตช์ เอส ดี เป็นสวิตช์โหมดการทำงานของตัว stick แอล เอส กับ อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่สองโหมด ในโหมดที่หนึ่งนะครับ ให้เราดันขึ้นบน โหมดที่หนึ่ง นะครับ ให้ปรับมาไว้โหมดที่หนึ่งก่อนนะครับ คือดันขึ้นบนโหมดที่หนึ่ง นะครับ โหมดที่หนึ่งกับโหมดที่สองต่างกันยังไง โหมดที่หนึ่งเนี่ย เราจะใช้ วี อาร์ สองตัวเนี่ย แอล เอส กับ อาร์ เอส ในการคุม track นะครับ ตัวนี้ตัว แอล เอส นะครับ เวลาเราโยกตัวนี้นะครับ track ก็จะเดิน นะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส นะครับ ในโหมดที่สอง ดึงลงข้างล่างให้สุดนะครับ ตัว อาร์ เอส กับ แอล เอส จะเปลี่ยนไปคุมลาย copper ตรงนี้ นะครับ ลาย copper ตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนไปคุมลาย copper โอเค ในการเล่นรถนะครับ เราก็ปรับไว้ที่โหมดที่หนึ่ง นะฮะ ปรับไว้โหมดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ตัว เอส หนึ่ง หมุนทวนเข็มนาฬิกาสุด จากนั้นให้เราเปิดปั๊ม on ปั๊ม on ใช้ปุ่มนี้นะครับ สวิตช์ F ดันไปข้างหน้า นะครับ ปั๊มก็จะเปิดปั๊ม on จากนั้นก็พร้อมเล่นนะครับ ที่ตัวรีโมทนะครับ จะมี stick หลักอยู่สองตัวนะครับ ตัวขวามือกับซ้ายมือ ขวามือดึงเข้าหาตัวหรือดึงลงล่างนะครับ ก็จะยกบูม บูมก็จะยกนะครับ ดันขึ้นบน บูมก็จะลง ทางซ้ายมือนะครับ บุ้งกี่เข้า ขวามือบุ้งกี่ออก สติ๊กด้านขวา ดันไปข้างหน้า อาร์มออก ดึงเข้าหาตัวอาร์มเข้า ต่อมานะครับ สวิตช์ A สวิตช์ A ใช้ในการปลดบุ้งกี่ นะครับ ดันขึ้นบนปลดบุ้งกี่นะครับ ดันขึ้นบนนะครับ แล้วปล่อย ก็จะเป็นการปลดบุ้งกี่นะครับ ก็เอาบุ้งกี่ออกได้ ดึงเข้าหาตัวแล้วปล่อยนะครับ ก็จะล็อกบุ้งกี่ ดันขึ้นบน ปล่อยนะครับ ปลดบุ้งกี่ ต่อมาสวิตช์ สวิตช์ เอส ซี ตัวนี้นะครับ เอส ซี สวิตช์ เอส ซี คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้เป็นฟังก์ชันสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้สำหรับคุม บูมนะครับ คุมการปรับองศาบูม คุมการปรับองศาบูมและเปลี่ยนฟังก์ชันการเดินนะครับ ถ้าเราดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้นบนนะครับ stick ด้านซ้ายมือจากของเดิมที่เคยคุม arm arm เข้า arm ออกตัวนี้นะครับ ถ้าเราดันสวิตช์ตัวนี้ขึ้นบนไว้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไป มันก็จะเปลี่ยนไปทำงาน ปรับองศาบูมนะครับ ในระหว่างการเล่นเนี่ยเราสามารถที่จะ เปลี่ยนฟังก์ชันได้ตลอดเวลานะครับ สมมติว่าเราเล่นอยู่เราอยากปรับองศาบูมเราก็ดันสวิตช์ตัวนี้ไว้นะครับ ตัว stick ด้านซ้ายก็เปลี่ยนไปปรับองศาบูม อีกฟังก์ชันหนึ่งของสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็คือดึงเข้าหาตัว stick ด้านขวามือนะครับ จากของเดิมที่เคยคุมบูมขึ้นบูมลงบุ้งกี่เข้าบุ้งกี่ออกนะครับ ก็จะเปลี่ยนไป คุมการเดินรถนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ในระหว่างการเล่นถ้าสมมติว่าเราต้องการเดินรถด้วย stick ตัวนี้เราสามารถดึงสวิตช์ตัวนี้เข้าหาตัว แล้วก็เดินได้เลยนะครับ ถ้าเราปล่อยสวิตช์ตัวนี้ stick ด้านขวามือก็จะไปทำงานบูมกับบุ้งกีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสวิตช์ เอส ดี ในสวิตช์ เอส ดี เนี่ยคือเราจะอยู่ในโหมดที่หนึ่งหรือโหมดที่สองก็ได้นะครับ ในโหมดที่หนึ่งก็คือตัว แอล เอส กับ อาร์ เอส ตัวนี้จะคุมการเดิน track นะครับ แต่ถ้าเราสับลงล่าง นะครับ แอล เอส กับ อาร์ เอส จะไปคุม line copper line copper ผมไม่ได้ต่อนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ต่อ test แต่จริงๆ test ไปแล้วนะครับ อ่า สวิตช์ G สวิตช์ G ตัวนี้เปิดปิดไฟหน้านะครับ เปิดปิดไฟส่องสว่าง สวิตช์ H ตัวนี้ นะครับ คุมไซเรน ของไซเรน โอเคครับ ฟังก์ชันการเล่นรถของรีโมทตัวนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวผมลอง ทดสอบเล่นให้ดูนะครับ
แม่ปวดท้อง
อืม